สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่คิวของลุงปืนกันครับอ่ะโอเคไม่ลีลากันครับวันนี้สายที่มาเล่นวันนี้ก็จะเป็นสายเปลี่ยนลูกเร็วครับแล้วก็มีเช็ดเลือดไวเดินเร็วแล้วก็ตีเครื่องระเบิดฮะสายนี้จัดว่าเป็นสายที่ทำให้เซอร์ล้มเร็วมากถ้ายิงโดนนะมาเริ่มกันด้วย add-on ครับกุญแจของผู้คุมตัวนี้ก็จะทำให้เรา reload ลูกไวขึ้น 0.35 วินาทีและอีกตัวครับเหมือน add-on อันแรกเลยแต่ว่าจะ reload ไวขึ้นอยู่ 0.25 วินาทีครับต่อมาในส่วนของ perk ครับเก็บของดีไว้ที่หลังตัวนี้จะทำให้เราเช็ดเลือดไวเนาะสามารถสะสมได้8โทเค็นโทเค็นละ 4% สะสมครบ8โทเค็นเราก็จะเช็ดเลือดไวขึ้น 32% เลยการสะสมโทเค็นไม่ยากครับเพียงแค่โจมตีธรรมดาเราจะได้รับมา1โทเค็นเนาะแต่ห้ามไปโจมตีคนที่เป็นขาแมงมุมนะไม่งั้นเราจะเสียเป็น2โทเค็นครับมีเช็ดเลือดไวก็ต้องมีอำมหิตฉับไวฮะตัวนี้เวลาเราโจมตีธรรมดาเนี่ยเราจะวิ่งเร็วขึ้น 5% เป็นเวลา10วินาทีครับก็จะช่วยให้เราไล่เซอร์ได้อย่างต่อเนื่องเนาะและใครขี้เกียจกระทืบเครื่องก็พกไฟกระชากมาด้วยครับเวลาที่เราทำเซอร์ล้มเนี่ยเครื่องที่อยู่รอบๆเราในระยะ32เมตรจะเกิดระเบิดทันทีครับและลดความคืบหน้าไปเลย 8% ตัวนี้ยิ่งทำเซอร์ล้มไวคนปั่นยิ่งหงุดหงิดครับสุดท้ายครับของเล่นตัวนี้เป็น perk totem นะหลังจากเซอร์โดนแขวนเนี่ยเขาจะติดสถานะไม่รู้ตัวตลอดเวลาเลยครับฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องไปแก้คำสาปที่อยู่สุ่มตาม map เนาะช่วยส่งเกมได้ดีครับแล้วเราก็มีโอกาสตีฟรีได้ด้วยโอเคประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับไปด่านของเดโมกอกอนเนาะจัดว่าดีเลยฮะเข้ากับ perk เราพอดีว่าเรามี perk ปิดตาเนาะปั่นเลยฮะปั่นไวซะด้วยสวัสดีครับใครเอ่ยคนแรกเบาลูกใครอะมองไม่ทันสวัสดีครับมันต้องอย่างเงี้ยเนาะแต่หัววันเนาะเราอะ <laughs> อันนี้อุ่นเครื่องฮะอุ่นเครื่องก่อนอ้าวใครกล้าปั่นสวัสดีครับเอาไปหนึ่งแผลเนาะช่างกล้ามาปั่นกำลังไล่กันอยู่เข้าล็อกพอดีเลยสวยครับโอเคมาลงมาเป็นน้องแคร์คนแรกเนาะเอาไม้ออกก่อนอุ่นเครื่องอยู่ฮะเครื่องยังไม่ร้อนเนาะอาจจะยิงวืดๆว่าวๆหน่อยเหมือนมีเสียงคนข้างบนนะ สวัสดีครับ ไม่อยู่แล้ว เคาะไปก่อนเนาะ เฮ้ยแหมไอ้ตู้นี่ เสียฟอร์มหมด แล้วไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย มีเสียงครับ สวัสดีครับเป็นน้องจิว เอาไปหนึ่งแผลครับ แข่งไม้ซะด้วย ถูกต้องครับ ได้2คนแล้วเนาะ ไปดูเครื่องริมฮะ เครื่องริมเงียบกริบเลย ไม่ปั่นเลย โอเคช่วยกันละ มีร่องมีรอยฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดักเลย หวังว่าจะไม่หิวกันตรงตะขอเนาะ อ้าว แหมเมื่อกี้ถ้าเดินไปตะขอนี้ได้ตีฟรีเลยแล้วเนี่ย อ้าวสวัสดีครับ เอายังแก้ตัวได้อยู่ครับทุกคน ยังวิ่งมาหาอยู่ ต้องขอบคุณน้องแคร์เลย ใจร่มๆฮะใจร่มๆ ใจเย็นลูก รีบพับเหลือเกิน อ่ะอันนี้ก็พับเลย ใจเย็นค่ะลูก ถูกต้องครับ มานี่เลย ลงมาเลย สวยครับ ฮะ มีส่งมีเสียง ใครเนี่ยโอ้โหขาแมงมุมปะโท ไปลูกมา โอ้โหเสียหมดเลย อันนะมีระเบิดด้วยครับ ปาร์ตี้เดียวกันมะเนี่ย เมื่อกี้ถ้าเดินเราออกช่องนั้นเรียบร้อยเลยนะ ถือว่าฟลุกฮะ โชคดีของเรา มีร่องมีรอยเนาะ เสียงคนวิ่งข้างบน แต่ไม่มีเลือดฮะ อ้าว โอ้น้องเฟิง แหม เข้ามือพอดีเลย ขอบคุณครับ ยังไม่เคยโดนแขวนเนาะ โอเค ตอนนี้น่าจะแขวน ยังไม่ครบทุกคน เหลือเดวิดเนาะ กำลังฮิวกันเลย ใครก็ได้ลูก โอ้โห headshot สวยครับ โอ้โห headshot อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเข้าล็อก แหมติดถังทุกคน โอเคครับ สวยฮะแบบนี้ ป่ะ ตอนนี้จะมีแคลร์กับจิว2แขวนเนาะ โอเคแก้คำสาปกันแล้วฮะ ใครแก้เอ่ย เดี๋ยวไปหาเลย โอ้โหแก้กันไวมาก มีเสียง มีเสียง สวัสดีครับ เป็นน้องเฟิงเนาะ ถูกต้องครับ เกือบไปแล้วทุกคน เกือบสวยแล้ว ยิงไปฮะทุกคนโดนไม่โดนช่างมันเรา เปลี่ยนลูกไว ใครช่างกล้าปั่น เฮ้ยไม่โดนก็ให้มันโดนหน่อย ตามนั้น ขอบคุณครับ เปลี่ยนลูกไวจริงทุกคน เรายังติดหลังเขาอยู่เลยเนี่ย ถูกต้องครับ แล้วเครื่องก็ระเบิดด้วย ใครปั่นนี่เซ็งเลยนะ แอะ สวัสดีครับ มี standby ด้วยครับทุกคน ถ้าจำไม่ผิดเดวิดมีระเบิด เช็คก่อนฮะ ป่ะ เฮ้ย อ้าว ระเบิดด้านครับทุกคน โอเค สวยเลยเมื่อกี้สวยมากเลยนะเขานั่งตรงเมื่อกี้ไม่เห็น ได้ไงวะเมื่อกี้ก็เดินตรวจแล้ว มีเสียงข้างบนฮะ โอ้โห อยู่กันสองคนเลย โอ้โหหลายใจไปหน่อยเอาฝาท่อไป ขอบคุณครับ โอเค น้องเฟิงก็เฟส2เนาะ มีรอยครับ มีเลือดด้วยน้องจิว ถูกต้องฮะ มา ตอนนี้ก็เหลือเป็นเดวิดแล้วเนาะ เดวิดนี่เราเลี้ยงไว้นะเขาเป็นขาแมงมุม ไปตีเขาแล้วเนี่ยมัน save the best หายครับที่เช็ดเลือดไวอ่ะ อ้าวมีรอยสบายใจแล้ว เดินตามแบบตรงๆเลยฮะไม่ต้องดักเดี๋ยวหลงอ่ะ ยองเบา เอาไปหนึ่งแผลครับ ถูกต้องฮะ โล่งเลยฮะด่านนี้ด่านเริ่มเลย จัดเป็นอีกด่านหนึ่งที่แม่งใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มาก โอ้มาถึงก็เจอเลย ดักครับผม ไม่รู้ไม่ชี้ อ้าวสวัสดีครับ สวยฮะ เป็นน้องเมกเนาะ อุ่นเครื่องฮะ อุ่นเครื่องฮะ ไม่เป็นไรชักลูกไวฮะทุกคน ตามนั้น ขอบคุณครับ โอเค แขวนแรกสำหรับน้องเมฆฮะ เงียบกริบเลยโซนตรงนี้ดีนะเนี่ยเครื่องติดกันแล้วไม่ค่อยมีที่จุกด้วย อ้าวใครกรี๊ด หลอกครับ เอาไปหนึ่งแผล ถูกต้องฮะ เฮ้ยโอ้โหพอดีจะขอเลยครับทุกคน โอเค แหม เหมือนรู้ใจเนาะ ไปปั่นตรงไหนกันเอ่ย ตรงนู้นเนาะ ถามปุ๊บติดปั๊บ เฮ้ย แหมยืนนิ่งเชียว ขอบคุณครับ เขาไม่เห็นเราเนาะเมื่อกี้ นึกว่าจะวนเคาน์เตอร์ตรงนี้ ขึ้นข้างบนเนาะ หลอก สวยครับ ใครช่างกล้าปั่น อุ้มคนอยู่แท้ๆ ใครเอ่ย อ๋อเนีย ปล่อยเลยฮะเนีย เราต้องเก็บสแต็กเอาไว้ จะได้เช็ดเลือดไวๆครับ
Oh, yes, Daddy.
ตีปุ๊บยิงปั๊บอย่างเงี้ยเนาะมีเสียงฮะ อยู่ไหนอะอ๋อ เอาเป็นน้องลาล่า หลบได้ซะด้วย ไปไหนลูก อ๋อได้ที่วนแล้วเนาะ สวยครับแบบนี้ ป่ะ แต่ขออยู่ใกล้ๆเลยฮะ นี่ฮะยิ่งล้มไวแล้วใครปั่นเครื่องอยู่แล้วเครื่องระเบิดเนี่ยเซ็งมากเลยนะ มาแก้ใกล้ๆกันด้วย อ้าวมันออกทางไหนเนี่ย งั้นเอาเป็นน้องเมกเลยฮะ จะได้ไม่ต้องซ้ำกันเนาะ สวยครับ เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย ล้มไปนอนรอเลย โล่งๆแบบนี้ หลอก ปะน้องเมก เมื่อกี้ลาล่าน่าจะแทงหลังปะ คือเขาเพิ่งลงมา โอเค อยู่หัวมุมพอดีเลย ความชั่วครอบงำ โซนเลยฮะ โซนเลยฮะแบบนี้ กินนิ่มแน่นอน สวัสดีครับ เอาไปดึงแผลเนาะ แล้วก็กลับไปเช็คลาล่าฮะ เพราะว่ายังไงเขาต้องแทงหลังครับทุกคน มันเดาง่ายอ่ะ เอาน้องเนีย ไม่ให้ฮะ เราจะเคลียร์แบบไวๆ สบายๆ
Pikachu.
ยังไงก็ไม่ให้ช่วยอยู่แล้วฮะ หัวมุมแบบนี้ เกมเป็นของเรา เอาไหมล่ะ ช่วยไหมล่ะ น้องเมกไปฮิวเสร็จแล้วครับ ช่วยไหมล่ะลูก ฮะ มาแล้วสวัสดีครับ พอดีเลย แล้วก็กลับไปอุ้มลาล่าฮะ น่าจะครบนาทีแล้ว ไปลูกไป โอเค เหลือเป็นน้องเมฆเนาะน้องเมฆน่าจะหาง่ายอยู่ เขามีเสียง โอ้อันนี้เรียกกันเลย สวัสดีครับ ถูกต้องฮะ โอเค ด่านใหญ่ฮะหายาก ไม่อยู่เนาะ ไม่อยู่เนาะ ด่านมันใหญ่เกินทุกคน ต้องวัดหลุม เฮ้ย เฮ้ย สวยครับแบบนี้ โอ้โหไม่สวยละประตูไกลเกิน ประตูโคตรไกลทุกคน
Uh-oh.
โอ้โห ดูดิอ่ะใหญ่ไม่ใหญ่ด่านใหญ่ไม่ใหญ่ <laughs> ไกลขนาดนี้ยอมครับทุกคนยากอยู่ ยังไงก็เดินไม่ทันครับ ดูดิอ่ะยังเดินมาไม่ถึงเลยเนี่ย ไฟแดงๆไฟแดงๆ เอา แจ็คพอตครับทุกคน สวัสดีครับ ขอยิงทีหนึ่งฮะ โอเค ชักลูกโชว์เลย แล้วเขาก็ฮิวโชว์ด้วย เอาหลง โอเคกลับไปที่เดิม ขอบคุณครับ แหมจัดว่าฟุกเลยครับตานี้ โอเค Mission Complete ครับทุกคน สำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบอย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ